เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ไหนอยู่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ที่ไหนวะ
สยามสยามเซ็นเตอร์ครับ
สยามเซ็นเตอร์เหรอคะ อ่ะนะ ดูคู่ข้างหน้าดูคู่ข้างหน้าคู่ข้างหน้า
พร้อมกับดนตรี
ทำอะไรกันน่ะ คู่รักแห่งปีแห่ง CE ใช
คู่ชีวิตคู่ชีวิต
่ ลงอีกชั้น ดูหน่อย เอ๊ ดูหน้าแต่ละคน เฮ้ยเฮ้ยบังบัง
ตามติดชีวิต
ตามตามติดชีวิตคู่รักแห่งปี
คู่รักคู่ใหม่
อย่ามาถ่ายก็
คู่นี้แหละ นี่ไปไหนเนี่ย ถามหน่อยนี่ไปไหน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ลงมาทำไมอ่ะ
แนะนำชื่ออะไรชื่ออะไร
แล้วตามกูทำไมวะ
ชื่อมิงใครอ่ะ ชื่ออะไร
เล่ครับ
ชื่อเล่
คนน่ารักค่ะ
โอ้
โอ้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เสียดายเมื่อกี้กินเยอะ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันคะ
ไปไปไหนไม่รู้
ใครอยากดังมายิงใกล้กูนะ
คนนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ผู้ภูมิครับ
อึ่งอ่าง
โอ้โหงางเลยเหรอ
เราไปไหนไปไหน
ไปไหนกันอ่ะ
แล้วคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อมาเตอร์ คนถ่ายรูปคนถ่ายรูป
คนคน
เดินเยอะเหอะโคตรอิ่มอ่ะตะเกีย
เราเพิ่งไปกินอะไรมา
ไปชีวิต
เฮ้ยเดินกันอ้าว รักสามเศร้า รักสามเศร้า เราสามคน รักสามเศร้าไงเข้าไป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 
นี่ไงตามติด
เหมือนมันจะเดินวนเลยอะ
ยังไงดีโอ เขาไม่ได้แย่งปลานะเขาแย่งภูมิ
ข้างหน้าชื่ออะไรข้างหน้าป้า เอ้บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
รักสามเศร้านี่ไม่ได้แย่งปลานะแย่งภูมิ
คนนี้คือตัวการ
ชายไง
คนนี้ตัวการมือที่สามแยกคู่รัก
เอา
แย่งภูมิเขาแย่งภูมิไม่ได้แย่งปลา
เกี่ยวอะไรกับกู
อยากให้ตัวจริงเขามาเห็นนะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
อ้าว อ้าวงงเนี่ยสรุป แล้วมันจะลงพี่ก็นำแล้วหรอก
ถ่ายดีกว่า เอ๊ บอกด้วยนะ
ถ่ายมั้งไหม ไม่ใช่
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ใคร
มาเจอ
ฮัตเตอร์
ไม่นะ เอฟ ซี เราภูมิภูมิ
อ๋อเหรอ
ดูถ่ายอยู่
สวัสดีครับ
นี่นี่ ให้มิงถ่าย เอฟ ซี
ไม่ไม่ไม่
เอฟ ซีไง
เอา
ปลาปลาผู้โดดเดี่ยว
เอฟ ซีเอฟ ซี
ปลาผู้โดดเดี่ยว
เห็นปลาไหมครับเขาเดินอยู่คนเดียว ยานโดเดียว ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรัก
ตามติดชีวิตปลานะฮะ
ตามติดชีวิตปลา
มามา เอฟซีไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ปลามาไร้ค่ามาก
อ้าวมีมามาคู่ใหม่
มีคนมาฟังมาคู่ใหม่
คู่ใหม่แล้วอันนั้นควงแขนด้วย
นั่นไงโอ้โหรักกันด้วยอ่ะอิจฉา
ไปไหนบ้างขอถ่ายบ้าง
อุ้ยกอดกันด้วยอ่ะ
อย่าถ่ายคู่นี้มากเลย
อันนึงหาคนคุยด้วยก่อนรองเท้ารองเท้าไม่ใช่
จะหยุดบอกมิ้งหยุดบอกนี่เรากำลังถ่ายโลเดินไปไหนเดินไปไหน
เดินไป เอ็ม บี เค ครับ
คือถ้าถ้าคลิปมันนานมันจะอัพนานมากนะ
อ๋อไปไหนไม่รู้
เต็มหน้าเลย
คลิปสามนาทีอัพนานมากนะ
นี่สามนาทีแล้วเนี่ย
เออ มันอัพ
ลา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  บาย
ไปไหน
ฮะ
ไม่เราจะเดินไปไหน
อ๋อไม่รู้นี่ Discovery ครับ Discovery
นี่คือเรากำลังเดินทาง
เราไป
ตามติด
ไอ้โง่ๆอ่ะที่ขนม
Discovery
ตามติดชีวิตกำลังเดินไปไหน
มันมีตรงชั้นโรงหนังเนี่ย
ไปเล่นสเก็ตกัน
ไปกับเพื่อนอยู่
ถามใครไปไหนอะ
ด้านหลังด้านหลัง
ฮะ
เราจะไป
เก็ตไม่ชอบ
ไปมาบุญคลอง
เหรอ
ใช่
ยังไม่เป็นอ่ะ
อะไร
นี่เสื้อเกมไอทีด้วย
โบ
เกรีคืออะไร
คิมมงกุฎอยู่
โบเคยไปแข่งรอบนึง
คิมมงกุฎ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลาดกระบัง
ก็มันเสื้อของลาดกระบังไทย นายยิ้มบัดดี้นี่ เอฟ ซี เรา
จัดไป นั่นเอาสายชาร์จมา
อยู่ไหนแล้วตอนนี้
สยามดิสคัฟเวอรี่
พอเหอะไปละลาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
สยามดิ
บ๊ายบายหน่อย
บายวู้ อะไร
กดไงวะเนี่ย มิ้ง กดหยุดไง กดไงวะ